คอนเซปต์คล้ายตุ๊กตากระดาษของเล่นในยุค เก้าสิบ แต่มีมิติสมจริงกว่า และดูจะถูกอกถูกใจบรรดาแฟชั่นนิสต้าทั่วโลก กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยี Metaverse หรือจักรวาลเหนือจินตนาการ เราสามารถสร้างคาแรคเตอร์เสมือนจริงสไตล์อวตารทั้งโมเดิร์นและมีเอกลักษณ์ ความสนุกอยู่ที่การเลือกเสื้อผ้าหน้าผมแต่งองค์ทรงเครื่องร่างจำลองออกไปโลดแล่น พบปะเพื่อนฝูงบนโซเชียลมีเดียได้ดังใจ รวมถึงออกแบบชุดอวตารของตัวเองเพื่อขายในแพลตฟอร์มผ่านเงินสกุลดิจิทัล แนวคิดในการใช้จ่ายเงินจริงเพื่อซื้อเสื้อผ้าที่ไม่มีอยู่จริงในโลกอุดมคติ กลับสร้างรายได้มหาศาล มีผู้บริโภคในเอเชียมากกว่าวันละ สอง ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่ม Gen Z เอ็น เอฟ ที Costume Craft จึงกลายเป็นสินทรัพย์ที่บ่งสถานะ โดยไม่ต้องกังวลว่าการแต่งตัวเพื่อแสดงความเป็นตัวตน จะถูกสังคมตัดสินอย่างไรในโลกความจริง
มันไปไกลมาก ๆ เลยนะสำหรับการดีไซน์เสื้อผ้าบุคลิก character ในความเป็น virtual อ่ะมันคือการ explore ความคิด มันไม่มีขอบเขตและไม่มีข้อจำกัด ถ้าคุณจะขยับแบบปลาดุก texture อาจจะแบบฟูมาก ๆ เป็นขนที่พลิ้วมาก ๆ มันเป็นไปได้หมดเลยในโลก virtual เนี่ยในแง่ marketing การ พี อาร์ การทำ branding เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญทำให้คนนะเห็นสินค้าของเราอะได้ในอีกมิติหนึ่งหลากหลายมาก เพราะว่าคนก็เริ่มตระหนักและหันมาสนใจจากการที่เราแตกต่าง
เป็นแม่บ้านจ้าทำงานงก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 ทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลย เสื้อผ้าสวยๆก็ไม่มีกับเขา เฮ้ยแต่หลังมีแฟชั่นเสมือนโอ้ยสนุก ไอเนี่ยไอเนี่ย มีบางคนนะคะต้องการจะแยกชีวิตจริงออกจากอวตารออนไลน์อย่างเช่นแม่บ้านค่ะชีวิตจริงไม่ต้องการความหวือหวาอะไรหรอกค่ะใช้ชีวิตตามแบบแผนเดิมๆซ้ำๆทุกวันแต่พอปัดกวาดเช็ดถูทำอะไรต่อมีอะไรเสร็จก็อยากจะกระโดดเข้าไปสู่โลก virtual ไปปลดปล่อยตัวเองในนั้นใช้แฟชั่นเสมือนนี่แหละค่ะเปลี่ยนตัวเองจากคนหนึ่งให้กลายเป็นอีกคนโดยสิ้นเชิงไปเลยจ้า วงการบันเทิงกันเนอะ
ปัจจัยที่มีส่วนเร่งการเติบโตของแฟชั่นดิจิทัลคือโควิด สิบเก้า สถานการณ์บังคับให้ผู้คนไม่มีโอกาสออกนอกบ้าน แต่ความต้องการในการซื้อชุดสวยๆ แต่งตัวชิคๆ อวดเพื่อนไม่ได้หายไปไหน หากเติมเต็มด้วยการช้อปปิ้งเสื้อผ้าทิพย์แปลงโฉมให้อวตารของตัวเองเฉิดฉายในสังคม Metaverse ตกแต่ง skin item ในเกมออนไลน์
โอ้ generation ใหม่เล่นเกมกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะ e-sport มาแรงมาก เพราะทุกวันนี้อาชีพนักกีฬา e-sport มีกฎหมายรองรับ ขณะเดียวกันธุรกิจกราฟิกหรือหลังบ้านในการทำ gaming เนี่ย ประเทศไทยอ่ะมีกลุ่มค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีสมาคม เพื่อที่จะส่งออกไปต่างประเทศ รัฐบาลไทยพยายามผลักดันในประเด็นนี้เพราะรู้ว่าเม็ดเงินมันเยอะมาก ในมหาวิทยาลัยเองก็มีการสอน virtual fashion ขึ้นมาที่ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการดีไซน์ผ่าน virtual หรือการขึ้น ทรี ดี ขึ้นมาเป็นลักษณะความคิดสร้างสรรค์ก็เริ่มมีมาแล้ว หรือแม้แต่มีการประกวดเอาผ้าเนี่ยไปแขวนใน เอ็น เอฟ ที เพื่อที่จะขาย
สิ่งที่อวตารสวมใส่คือสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของผู้เล่น บรรดาแฟชั่นนิสต้าฝั่งอเมริกาต่างใช้เงินคริปโตเคอเรนซีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในการซื้อเสื้อผ้าเสมือนจริงเกือบ หนึ่งร้อย ชิ้น เพื่อคงสถานะผู้นำเทรนด์ แล้วคุณล่ะ เคยซื้อเสื้อผ้าที่ไม่มีอยู่จริงหรือไม่ และคุณยินดีจ่ายเท่าไหร่กัน ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน